ยี่สิบห้า แต่ลึกล้ำไปยิ่งกว่านั้น แบบโลกุตระนี่แหละ ที่สามารถดับเหตุที่มันทำให้ทุกข์ อันคือกิเลสหรือมารหรือมายานั่นเองตัวแท้ จึงดับทุกข์ได้อย่างเป็นอาริยสัจกันจริงๆ เพราะที่แท้สุขกับทุกข์นั้น มันก็เป็นภาวะสอง คือเทวะอยู่ชัดๆ มันไม่ใช่หนึ่ง มันคือสุขกับทุกข์ เป็นสองอยู่แท้ อันลึกซึ้งอยู่ในจิตวิญญาณ มันเป็นเทวะที่แปลว่าสองอยู่จริงๆ ผู้ยึด อุปทาน เทวะว่าเป็นสุขอยู่ก็มีทุกข์อยู่ เพราะไม่มีปัญญาแปด ดังนั้นผู้สมาทานคือการรับเอาศีลมาเป็นข้อปฏิบัติจนกระทั่งกำจัดกิเลสได้จริง ก็จะบรรลุความจริงได้ทั้งหมดครบจบถ้วน แต่ถ้าเขายังมีแค่เฉโก คือความรู้ความฉลาดตามทฤษฎีของชาวเทวนิยม ที่ยังมีความรู้ความฉลาดแบบโลกียะอยู่เท่านั้น แม้จะมีความรู้จบด็อกเตอร์ หรือโพสต์ด็อกเตอร์จากชาวเทวนิยม ที่เป็นความรู้ความฉลาดแบบเฉโกอยู่ ที่ได้เรียนรู้มาสูงส่งปานใดปานใดก็ตาม เขาก็จะมีความรู้ความฉลาดไม่เป็นอื่น อัญญะมันก็ไม่ออกไปจากกรอบของโลกียะ หรือความรู้ธรรมะที่เป็นแบบพระเจ้ากันอยู่อย่างเดิม เขาจึงจะเข้าใจสัจธรรมที่คนอาริยะ civilized ชั้นหนึ่ง หรือชั้นเอก เจริญแบบคลาสสิก แท้จริงไม่ได้เด็ดขาด นี้เป็นสัจธรรมบทสำคัญของชาวโลก ซึ่งมันเป็นอาริยะ civilized ที่เป็นเรื่องทางจิตเกินกว่าเขาจะเข้าใจได้ ยี่สิบหก ความรู้ที่เป็นเฉโกอยู่ไม่ใช่ปัญญาโลกุตระ ซึ่งชาวเทวนิยมก็ยังมีความรู้ความฉลาดอยู่ในกรอบของโลกิยะพระเจ้าอยู่เท่านั้น เป็นต้นว่าเศรษฐกิจดี เทวนิยมเขาเอาแค่จำนวนตัวเลข จี ดี พี หรือเอาผลผลิตจากแรงงานสมรรถนะของประชากร เป็นตัวชี้บ่งยืนยันว่าเศรษฐกิจดี ก็จะได้ความจริงว่าสังคมนั้นเก่งในเรื่องของวัตถุ และความสามารถของคนในสังคมนั้น ในเรื่องของวัตถุผลผลิตและแรงงานสมรรถนะของประชากร เป็นตัวชี้บ่งยืนยันว่าเศรษฐกิจดี ก็จะได้ความจริงว่าสังคมนั้นเก่งในเรื่องเฉพาะจำนวนของผลผลิตวัตถุและแรงงานสมรรถนะของประชากรเท่านั้น เป็นตัวชี้บ่งยืนยันว่าเศรษฐกิจดียังไม่ใช่การวัดจากแนวคิดทางจิตวิญญาณ และยังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความแตกต่างของโลกิยะกับโลกุตระ
งาบิตา งาบิตา งาบิตา
ยี่สิบเจ็ด หากจะเอาคุณภาพของผลผลิตว่ามีประโยชน์หรือมีโทษแก่มนุษย์มากกว่ากัน เช่น ผลผลิตที่เป็นอาวุธทำร้ายคน ฆ่าคน หรือผลผลิตที่มีพิษ หรือผลผลิตที่มอมเมาให้คนมัวเมางมงาย หรือผลผลิตที่ยังหลงโลกิยะรส หรือผลผลิตที่ครอบงำความคิดมนุษย์ สังคม ประเทศ โลก ก็จะได้ความจริงว่าสังคมนั้นเก่งในเรื่องของการชี้โทษ แจ้งประโยชน์ให้คนในโลกรู้จักรู้แจ้งรู้จริงกัน อยู่ในเกณฑ์ของโลกุตระที่แตกต่างจากโลกิยะ เช่น เศรษฐกิจดีนั้นมีความจริงของคนของแนวคิดที่เลวร้าย แรงโหดในการฆ่า หรือสูงในคุณค่ากันแน่ ที่จะนับว่าดีกว่าได้แท้ๆ ยี่สิบแปด เป็นต้นว่าเศรษฐกิจดีที่เขายังใช้ความจริงของการฆ่าเอาความเก่งในการสร้างอาวุธฆ่าได้รุนแรงร้ายกาจแล้วขายแพงๆได้เงินมากมายและเบ่งอำนาจในความเก่งที่ตนสร้างอาวุธเก่งกาจมาเป็นเครื่องวัดว่าเป็นเศรษฐกิจดีนั้นมันเป็นความเจริญที่แท้กันจริงหรือ ผู้ไม่ฆ่าได้แล้วและสร้างแต่ประโยชน์ที่เป็นคุณค่าให้แก่มวลมนุษย์ได้ใช้ได้กินได้อาศัยกันอย่างเป็นประโยชน์ที่คำนึงถึงชีวิตอย่างละเอียดลึกซึ้งจึงจะนับว่าเศรษฐกิจดีนั้นมีนัยสำคัญแตกต่างกันมากกับเศรษฐกิจดีของสังคมที่มีแต่ศาสนาแบบโลกียะอย่างไม่ใช่ศาสนาแบบโลกุตระซึ่งใช้ความจริงของสังคมให้คำนึงถึงการหยุดฆ่า ซึ่งสังคมที่ยังไม่มีหลักเกณฑ์ปฏิบัติของคนเริ่มจากไม่ฆ่าสัตว์ว่าเป็นบาปข้อต้นของศีลกันเลยที่คนพึงถือเป็นหลักเกณฑ์ที่ไม่พึงทำไปตั้งแต่เป็นศีลข้อหนึ่งตามที่สังคมศาสนาที่เป็นโลกุตระมีกัน เศรษฐกิจดีของคนโลกียะจึงมีนัยสำคัญที่ลึกซึ้งเป็นคุณวิเศษอุตริมนุสธรรมที่มนุษย์พึงมีกันยิ่งยิ่งขึ้นในความเป็นอารยะที่จะมีชีวิตเจริญอย่างสร้างสรรค์แบบมีปัญญาให้เกิดแก่ความเป็นสังคมมนุษยชาติ ยี่สิบเก้า จึงจะเป็นคนที่ใช้เวลา ทุนรอน แรงงานทางความคิด และธรรมที่จะเป็นผู้สร้าง อย่างมีนัยสำคัญ เกิดประโยชน์ให้คนได้ใช้สอยกินอยู่ เป็นปัจจัยอาศัยในชีวิตมนุษย์ สุดประเสริฐยิ่ง เป็นคนชั้นหนึ่ง คนชั้นเอก คลาสสิก ยิ่งกว่า เริ่มตั้งแต่ไม่สร้างอาวุธฆ่าคน โดยเอาเวลา ทุน แรงงาน มาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ อันเป็นคุณค่ายิ่งกว่าการสร้างอาวุธฆ่า คือมาสร้างอาหาร คุณฆ่าคนอยู่ ฆ่าสัตว์อยู่ แท้จริงมันเลวร้ายอยู่ใช่ไหม แม้จะอ้างว่าเอามากินยังชีพ แต่คนนั้นยังชีพอยู่ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเท่านั้น ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์มายังชีพได้แท้จริง และถูกต้องดีงามประเสริฐกว่าด้วยซ้ำ นั่นคือเอาเวลาทุนรอน แรงงานมาใช้เป็นผู้สร้างอาหารที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร ซึ่งนับว่าเจริญกว่าการสร้างอาวุธฆ่ากันอยู่ชัดๆแล้ว การสร้างอาหารที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร มันยังไม่บาป ยิ่งกว่านั้นอีกคือ มันเป็นเรื่องลึกซึ้งอจินไตยแท้ๆ ขั้นพ้นกรรมวิบากทีเดียว แม้แต่สร้างอาหารที่เป็นพืช ก็เจริญเกินกว่าสร้างอาหารที่เป็นสัตว์ เพราะผู้ฆ่าสัตว์ หรือกินเนื้อสัตว์อยู่นั้น ยังไม่พ้นวิบากกรรมที่เป็นเวรานุเวร คือไม่พ้นความผูกเวรที่ตามแก้แค้นจองเวรกันอยู่ เพราะสัตว์เดรัจฉานนั้น มันยังยึดความเป็นตัวตนของมันด้วยอวิชชาอยู่แท้ๆ มันยังไม่มีปัญญาที่จะอโหสิกรรมหรอก แม้แต่ความเป็นคนกว่าจะเป็นผู้มีอโหสิกรรมได้จริง ก็ต้องได้เรียนรู้ปฏิบัติจนมีปัญญามากถึงขั้นเพียงพอ จึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นกรรมวิบาก ที่พ้นกิเลสไม่มีอุปกิเลสสิบหกกันได้หมดเกลี้ยง จึงจะเป็นผู้มีคุณวิเศษอโหสิกรรมกันบริบูรณ์จริงๆ ดังนั้น กิเลส อุปกิเลสนี้เอง ที่จะเป็นเครื่องชี้บ่งว่าเป็นผู้กอบกู้เศรษฐกิจหรือแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้แก่ตน แก่สังคม แก่ประเทศ แก่โลกได้อย่างเป็นจริงที่สุด การแก้ปัญหาเศรษฐกิจนั้น แก้แค่วัตถุก็ยังมีนัยสำคัญในแนวคิด หรือทิฏฐิของโลกิยะกับของโลกุตระที่มันแตกต่างกันอย่างซับซ้อนลึกซึ้งอยู่หลายชั้น ที่มีจิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวงอยู่แท้ ถ้ามีปัญญาแปดได้แท้ มันก็ยิ่งทำเศรษฐกิจดีที่สูงส่งขึ้นไปถึงขั้นจิตวิญญาณ มีความเป็นค่านิยมของคนอารยชนที่เป็นคุณวิเศษยิ่งกว่าโลกทางวัตถุ และทางจิตที่ยังเป็นโลกียะกันอยู่สุดเลิศประเสริฐยิ่งยอด สามสิบ เศรษฐกิจดีที่มีความจริงอันเป็นประโยชน์ทั้งทางจิตใจและทางกายภาพ คือทางกายภาพก็ทำงานสร้างสรรค์ด้วยปัญญา และสร้างสรรค์ลงมือทำผลผลิตที่ไม่ฆ่า ไม่หม่อมเมา ไม่เป็นพิษ เช่น ไม่ทำอาวุธฆ่ากัน ไม่ผลิตสิ่งเมา ไม่ผลิตสิ่งพิษ เอาแรงงานความสามารถมาสร้างผลผลิตที่เป็นคุณค่าประโยชน์ที่เป็นสุข อาศัยใช้อาศัยกิน อาศัยเผื่อแผ่เกื้อกูลกันและกันแก่มนุษย์ในโลก